ทำไมพี่ถึงคุยเองวะ
ลงไอ้ เปิดดู เปิดดู ไม่หัดใช้งานไม่ บอกได้ ใช้งานใช้งานไม่
โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยหน้าผากกู ผมเรียก
มันอยู่ตรงนี้สัก ว่ายช้านะมึงเนี่ย โดนมากี่ตัวเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้ไม่ต้องสนใจกูหรอกพูดไปเลย
อ่ะโอเควันนี้เรานะครับโสโครก Studio มากันสองคน
ครับ
มากับใครวันนี้มากับใคร
โทนี่
โทนี่โทนี่เฮียเลยวันนี้มากับพี่โบของเราก็คือนักแสดงที่โดนไอ้อะไรนะไอ้กระเป๋าตังค์ตำรวจใช่ไหมโยนใส่หัวคลิปแรก
โอ้โหไอ้เหี้ยนอนโรงพยาบาลสิบห้าวัน
เออ ก็เฮียเลยอ่ะแล้วก็ผมนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ของสตูดิโอนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะนำการไปหาผู้กำกับเพราะวันนี้เรามีแผนจะทำอะไรกัน
เรามีแผนว่าจะไปส่งแผ่นพับให้ผู้แผ่นพับให้ผู้ให้ผู้กำกับ
ไม่ใช่แผ่นพับเราจะไปส่ง storyboard
อ๋อ story
เราจะไปส่ง storyboard ให้ผู้กำกับซะก่อนก็คือมันเป็น
storyboard
ใช่มันเป็นฉากซ่อมของเราไง
yeah
ใช่แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ toxic แต่มันเต็มที่เลย
อ๋อ
เราจะ toxic มันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคนส้นตีนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนให้มันอะรู้สึกว่าอ่าพวกเราสองคนอะเป็นส่วนเกินของชีวิตแล้วสองคนอะเป็นส่วนเกินของชีวิตแล้ว
yeah อ่า อ๋อให้มันเป็นส่วนเกินของแม่งนะ
เออ ใช่ให้มันรู้สึกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมึงไม่ควรอยู่บ้านกูแล้วมึงต้องออกไปเดี๋ยวนี้
โอเค
<laughs> อย่าให้ผู้กำกับมีน้ำโห
โอเคถ้างั้น
ถ้างั้นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา จัดไป
ลุยงาน
โอเคนะครับตอนนี้เกิดปัญหาเล็กน้อย พอดีจะไปส่ง storyboard ไงแต่ลืม storyboard ไว้หอ
แต่ลืมแผ่นพับไว้ที่ห้อง
แผ่นพับก็เหี้ยแล้ว
หืม
storyboard
ไอ้เหี้ยมันก็แบบ
มุกซ้ำไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำมึงมึงดูมันเหมือนกัน
เหมือนเหี้ยอะไรแผ่นพับ storyboard เห็นภาพไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยมึงไปสาธยายที่บ้านมันก็ได้
ไม่ไงก็คืออย่างที่บอกไงเราต้องทำให้เห็นภาพไว้เพราะนั้นนะถ้าเกิดเราลืมปุ๊บคือไม่รู้จะเอารูปที่ไหนให้มันดูเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ จัดมาเลยเพื่อน
ตอนนี้เราก็ไปเอาอ่า storyboard มาแล้วใช่ไหม
ไปเอาฟิวเจอร์บอร์ด
storyboard มึงนี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยไอ้เหี้ย
โอเค
อ่าก็คือที่เหลือก็คือเราจะไปที่บ้านของผู้กำกับกันแต่ไม่รู้นะว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ก็คือแป๊กกันไป
ไม่อยู่
เฟล ไปเพราะเราไม่ได้เตรียมกันไว้ไง
Yeah.
คือเราก็เพิ่งจะมานัดเอาดื้อๆอย่างนี้เพราะว่าจุดมุ่งหมายหลักเราก็ไม่ได้จะไปส่ง storyboard อยู่แล้วล่ะ ความกวนตีนล้วนๆ storyboard คือเรื่องเอามาอ้างเฉยๆ
โอ้ไร้สาระ
โอ้คือเราไม่จำเป็นต้องส่งให้ก็ได้เพราะว่าแบบฉากอะคือเราก็คุยกันเรียบร้อยแล้วไงเพราะฉากอะไรต่างๆแต่ว่าแบบเออเราก็ส่งพอเป็นมารยาทไงพอให้มีอะไรดึงดูดไปบ้านมันเฉยๆ โอเคกันก็เดี๋ยวจะเปิด timelapse
ใช่
ระยะทางแล้วกัน
ใช่
ถึงบ้านมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเคาะประตูแบบเป็นผู้ดี เคาะประตูผู้ดีให้ดูหน่อยนะมึงเคาะประตูแบบผู้ดีให้ดูหน่อย
เหมือนโจร เชี่ยไม่เหมือนโจร โอเคเริ่มเหมือนละ เริ่มบอกอาบอก
ครับ
เมฆเอ้ย
กินข้าว
กินข้าว
อะไรวะ
เมฆกินข้าว แม่ทำอาหารรอแล้วอาหารรอ
โอ้ยเหี้ย
วันนี้ก็กล้องแบบ ไม่หมดไม่ต้องห่วง
อ๋อกล้องไม่หมดว่ามีคนทำถือกล้อง
วันนี้มีคนถือกล้องด้วยไม่ต้องห่วงวันเนี้ย
กล้องไม่หมดกล้องไม่หมด กล้องไม่หมดเยี่ยม
เออ เออแล้วงานโกโก้โกโก้อะไรของมึงอะเสร็จหรือยัง
อะไรโกโก้
โกโกโปไอ้สัส
โกโก้
โกโปไอ้เหี้ย
โกโก้โอ้โห เออจะเรียกโกโก้เป็นโกโก้กูเป็นโกโก้เลย
เหี้ยแม่ง เออพอดีห้องมึงติดแอร์แล้วใช่ไหม
เออ
เออนั่นไงหัวมึงอะ
โอ้สบายเลยไอ้เหี้ยนอนไอ้สัตว์
สบายเลยดีอย่างนี้
เอาเฮ้ย
รอเหี้ยอะไรล่ะ
มานอนเลย
คือเดี๋ยว
ฮะอะไร
ไม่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 พิมพ์อะไรมาหากูเลยเหรอ
ไม่ไม่คือมึงมึงลองเปิดเฟซดูมึงลองเปิดเฟซดู
ไม่ เปิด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 ดูเปิดดูเลย
เนี่ยดู แฉเลยแฉให้เห็น
กูแชร์เลยเนี่ย
แฉให้เห็น
ดูในหน้าจอเลย
เดี๋ยวให้ดูเลยว่าคือไม่ทักมาหรือว่ามันไม่อ่าน เดี๋ยวแฉให้ดูเลย
ไอ้เหี้ยก็กูดูไอ้เหี้ยทายแข่งเมื่อคืนอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูหลับไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดู
ไม่
มันเป็นข้ออ้าง
ไม่เขาอ้างเขาอ้างว่าขี้เกมเนี่ย
ข้ออ้างแหละ
ไหนวะสามสิบห้านาที
อ้างอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยสภาพกูกูยังไม่อาบน้ำไอ้เหี้ย
ไม่ต้องอาบ
โอ้โหเหี้ย
กูยังไม่อาบ
เดี๋ยวไปหานะแป๊บนึง
ไม่มีใครอาบเลยสักคนเนี่ยในเนี้ย
เออไม่มีใครอาบสักคนอ่ะ
เน่ากันทั้งหมดเนี่ย
เออ
เออคือ
ฮะ
ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
มึงไม่แชทตอนห้าโมงเย็นวะไอ้เหี้ยตอนห้าโมงเย็นกูนั่งถ่ายไหลเฟซอยู่
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยห้าโมงเย็นหรือสี่โมงเย็นไม่เกี่ยวเว้ยแต่แต่แต่ทักแล้วอะแต่คือทักแล้วไง
มึงเอาแมวกูขึ้นมาโอ้โห
กูไม่ได้เอาขึ้นกูไม่ได้เอาขึ้นใช่ไหม
ก็กูชอบแมวอ่ะ
มัน เออมึงรู้ไหมแมวตัวใหม่กูหน้าตาอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
แมวกูเหี้ย
มึงขโมยแมวกูมาแล้วเหรอเนี่ย
แมวกูเหี้ยมันมันเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
อ๋อมันเลย
อ๋อ
ไปเมื่อวาน
คึกเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เหรอ
คือเหี้ยอะไรล่ะเมื่อวานมันปวดร้อน
แล้วน้ำมึงเป็นอะไรเนี่ย
น้ำน้ำหมดไหม
หมดหมดหมด
เออมันถามว่าหมดหรือยัง
ไม่ โบะหมดยังเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงในขวดอะ
เออ
ไหนขวดไหน
หมดหรือยังน้ำโค้กของกู
หมดแล้วหมดแล้ว
แบบน้ำแข็งอะ
น้ำแข็งอยู่ข้างล่างไง
แล้วน้ำโค้กอะ
หมดแล้ว
แล้วป๊อปคอร์นหมดยัง
เมื่อพอจะไม่หมดดิกูเพิ่งกูเพิ่งเปิด
โอเครีบแดกก่อน
เออ
แก้ว
ยังไม่หมดแล้วจัดเลยดิ
ว้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่คือเรามีเป้าประสงค์อยู่
อืมกูมีจุดประสงค์มีงานมาให้กูทำ
เออ จุดประสงค์เลย มีงานให้ผู้กำกับดู
อืมใช่สำคัญมาก
คือมันเป็นอย่างนี้ไปคือเราสองคนอุตส่าห์โอตะเตรียมงานอะไรกันเดินมาเห็นผู้กำกับในสภาพนี้เป็นท้ออ่ะไอ้เหี้ย
อ่า ไอ้เหี้ยกูก็รอคืออ่ะไอ้เหี้ยนี่ก็วันถ่ายก็แบบว่าอะไรนะเม็ดเลือดขาว
เออไม่ได้ขาวต่ำเว้ย
บาม
เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้แม่งรอที่เหลือแบบอ่ะไปถ่ายก่อนไอ้เหี้ยไปถ่ายก่อนแล้ว ใครไม่จะไปคุมให้กูใครจะคุมงานให้กู
ไม่ประเด็นคือลืมคิดไงถ้าเกิดแบบเออถ้าเกิดเมฆกับกูคือถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งหายไปก็จบแค่นั้น
เอ้ยเหี้ยไม่มึงมึงจำไว้ไหมวันถ่ายวันแรกกูไม่ไปเป็นยังไง
กูก็ลืมไอ้เหี้ย เออ เออ
เละ
เออแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดกูไม่ไปคือคนไม่ก็จะตีกันจนตายห่า
ไม่มันจะตีกันจะถ่ายหามันเลยต้องมีขั้วไง
เออ
มันก็คือหญิงกับหยางไงสัตว์ไอ้นี่สีขาวนี่กูสีดำไง
เออ กูก็ลืมไอ้เหี้ยถ้าขาดคนใดคนหนึ่งมันถ่ายไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูก็ลืม อุ้ย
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 ผีหลอก
อันอันที่สองอันที่สอง
ผีหลอกด้วย
ซึก
แบบนี้ดู
อ่ะมา
ซึกซึกไปฉีดวัคซีนมาซึก
มันจะให้กูดูที่อะไร ไอ้แขกกูกูไม่ได้ดูเลยเฮียเอ้ย
เม่ ว่าแมว
แต่ว่าเอ็กกู
ว่าแมวเมา
นอนอะไรมันมันเล่นมันเล่น
มัน มันเมาวัคซีนอะ
เดี๋ยวมันจะมีอยู่
แม่งเดินเซเลย
อันนี้อันนี้ของวันไหน
แต่ว่าเราคุยไว้ว่าเราจะเพิ่มฉากที่ว่ามึงเปลี่ยนชุดใช่ไหม
อ่า
เปลี่ยนชุดแล้วก็มีนักฆ่าแอบดูยังไม่ได้เขียนเพิ่มเดี๋ยววาด
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มช่วงนี้ก็ได้
เออเขียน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 
ใช่ใช่ใช่
มึงก็ใช่อย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังไอ้เหี้ยเลยเลย
โอ้ยฟังฟังฟังเนี่ยตั้งใจฟังเต็มที่เลย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
เอออร่อยมากเออก็อร่อยดีด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ของฟรี อร่อยดีรสชาติเหมือนป๊อปคอร์นเลย
อืม
ไอ้ใส่เงินอาทิตย์ มึงรู้ไหมเงินเงินทั้งอาทิตย์กูหมดแล้วเนี่ย
ไหนเงินอะแล้วไหนเงินอะ
เงินกระเป๋านู่นนะกระเป๋าใหม่ยังไม่อยากใช้
อ๋อ
อยู่ตรงนู่นโน้ตบุ๊กนู่น
ไหนอะ
โน้ตบุ๊กนู่น
เนี่ยกระเป๋ามึงก็เยอะเนี่ย เอ๊ะมีกี่บาทไอ้หนู
มีแต่เหรียญไอ้เหี้ยเอาไหมล่ะไอ้สัตว์
ก็ได้นะ
โอ้ดูไอ้อะ
แฉ เพิ่มกับกระเป๋าแห้ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมวกูปิดพัดลม ไอ้เหี้ย ทำไม
เออ
ก็ มาฟังงานกับผู้กำกับไง
แต่มึงไม่ฟัง
ก็ตั้งใจฟังอยู่
โอ้โห
ฟังอยู่ ฟังอยู่ มีหู มีหู
ฟังอยู่แต่การกระทำของมัน
แล้วก็ไม่ดี ไอ้เหี้ยขึ้นโต๊ะเลยสัตว์
ขึ้นมาทำไม
มึงแม่งทำร้ายน้องไอ้ควาย
ทำไมน้อง
ใจร้ายไส้ละ
A few moments later.
แต่จริงๆปะ
อ่ะ
กูรอเป็นสัปดาห์
อืม
ได้แค่นี้
ไม่คือวาดเสร็จนานแล้ว
อืม
แต่กูเพิ่งมา คือกูเตรียมกับโบไว้ตั้งนานแล้วเว้ยแต่เพิ่งได้มา
ใช่
พูดจากใจ
อืม
เพื่ออะไร
ไม่คืออาอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ให้กูดูวันงานเลยล่ะอันนี้น่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแมวกูอยู่ไหน วัวลงมันลงล่างอ้า ไปท้องลูกมาหาพ่อแล้ว
บอกว่าใครลูกมึง
ใครลูกมึงไอ้เหี้ย
เตะแม่งเลยลูกเตะมันเลย
เฮ้ยมึงอย่าทำกับน้องอย่างนั้น
เออ ดูดิน้องตุ้งติ้งอะไร
ใจร้ายไอ้เหี้ยเออตัวเท่าควายไงเสือใจร้าย
เออ
พวกมึงนี่นะ
ว่าเป็นไงวันนี้แผน
แม่งเอาน้ำเย็นขึ้นมาให้กูด้วยนะ
โอ้โหใช้กูอย่างหนัก
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเตรียมก่อนเตรียมก่อน โอเควันนี้ช่วงงานเสร็จแล้วเราทำทีเป็นช่วงงานเสร็จแล้วที่เหลือคือเรา toxic เต็มที่เลย เออถ้าเกิดมาไล่เรากลับบ้านมาอะไรก็โอเคแล้วเราก็คุยกับกล้อง แล้วเราก็กลับจบแล้วก็ทิ้งมันงงเนี่ยเออ
โอเค เดี๋ยวรอมันน้ำขึ้นมาให้ดีกว่า
เออเดี๋ยวรอน้ำมาให้ดีกว่าโอเค
ต้องการน้ำเย็นๆน้ำเย็นกว่า
stop เลย อ่าน้ำเย็นกว่า
มึงจะอาบน้ำเย็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาดิ
เอาดิเหี้ยกวนตีนมึงจะคอกูแห้งหมดแล้วเนี่ย
เออกูจริงจังนะเนี่ยน้ำเย็นเนี่ย
เออ จริงจังมากบริการแขกเลยดิ
นี่คนมาบ้านเนี่ย
เออ
มึงบุกบ้านกู
แขกมาบ้าน
เออแขกมาบ้านอย่าใช้ว่าบุกดิ
ไม่ใช่ได้บุกไม่ได้บุกเลย
นี่เพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะ
หมาเหี้ย
ไม่ใช่ว่าเมฆมันรอฟังแผนเรา แบบ ยืนรอตรงหัวกระไดอะไร
ไม่มันไม่รอบังหรอกคือมันน่าจะหาน้ำชั้นดีมาให้เรากินไง
น้ำชั้นดีแบบน้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ธรรมชาติ
แบบน้ำแร่
ตักจากขี้สางหน้าบ้านเลย
ตักมาแล้วมาก่อน
ตักกองให้เพื่อนกิน ไอ้สีไม่สีไม่ใสสีไม่ใสเดี๋ยวผสมยานิดนึง เอาให้แม่งตายไปเลยอย่างเงี้ย
มึงพากูเรื่องเอาน้ำไอ้เหี้ยเอ้ย
แก้วอ่ะ
เอาแก้วอ่ะ
โอเค
นี่พลาสติก
เรียกว่าแก้วเยอะไรนะ
อ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ
แก้วเยมัน
ไม่มีอะไรหรอกก็คือวันนี้คือใจจริงไม่ได้กะเอา storyboard ให้ดูด้วยซ้ำกูแค่หาเรื่องมาหามึงเฉยๆวันนี้ คือมึงก็เห็นไหม storyboard ไม่กี่หน้ากูให้มึงดูหน้างานกูได้ไอ้เหี้ยกูไม่จำเป็นต้องมาหรอกเว้ย
คือ ไม่ไม่คืออะไรรู้ไหม
อ่ะ
เนื้อหาเยอะมาก
เออ
กูยังไม่อาบน้ำเลย
เออใช่
คือกูให้โอกาสตั้งสิบห้านาทีละ กูให้โอกาสไปตั้งสิบห้านาทีแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ช่วงที่กูขับรถมาเนี่ยคือกูให้โอกาสแล้วนะ
เออ อืม
แล้วมึงไม่อ่านแชทเอง
ไม่แล้วมึงไม่ไม่แชทตอนตอนห้าโมงเย็นไง
มึงไม่อ่านแชทเอง
ก็ก็กูปิดไง
กูให้โอกาสมึงตั้งสิบห้านาที ใช่
กู ให้ช่างเขามาซ่อมแอร์กูก็ปิดคอม
อือฮึ
เฮ้ยตอนห้าโมงเย็น
อะไรโทรศัพท์ไม่ทำอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ตกน้ำไอ้เหี้ยเปิดแบตไม่เปิดไม่ได้เดี๋ยวเอาไปซ่อมอยู่
โอ้โห
แล้วโน้ตบุ๊กมึงอ่ะ
ชีวิต โน้ตบุ๊กอ่ะ
ตรงนั้นอะคลื่นถึงแล้วทำอยู่ตรงนี้คลื่นไม่ถึง
ไอสัตว์เอาไปทิ้งไงเฮีย
แนะนำนะของอย่างเงี้ยเอาไปทิ้ง
มึงเอาไปทิ้งใช้เฮียอะไรได้สักอย่างไหมเนี่ยไอสัตว์
ทิ้งเหี้ยอะไรนอนตรงนั้นมันถึงไง กูเอาไว้แบบดูเปิด YouTube ดูตอนนอน
อ๋อ
มันเอาไว้ดูหนังโป๊ ล้วงใหญ่เลยตอนนอนล้วงใหญ่เลย
ผ้าห่มขยับด้วย
เพราะผมไม่ขยับได้เลย
ชัดเลยอ่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้
เคยเห็นเด็กเกาะเบาะ
เด็กกับบอกร้านเกมไม่เชื่อ
เฮ้ยเมฆอันนี้แม่งโคตรน่าสนใจเลยเราก็ไปดูดิ
น่าสนใจเฮียอะไรอะไร Happy Birthday เฮีย
ไอ้เหี้ยส้นตีนมึงสนใจแล้วส้นตีนด้วยไอ้เหี้ย
คุยเอ้ยสนใจเฮียอะไร Happy Birthday เนี่ย
ไหนๆกูขอเล่นดิ
พูดถึงร้านหน้าแล้วคือเราก็มีประสบการณ์ไม่ดีกับร้านหน้าอยู่
ใช่
มันจะมีครั้งหนึ่งเว้ย
ไอ้เล่าประสบการณ์ให้เมฆฟัง
เออเมฆมันจะมีครั้งหนึ่งอ่ะมึงจำได้ไหมไอ้เหี้ยอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนเก่าเราอ่ะตอนประถมอะไอ้เหี้ย
อ่ะกูจำได้มีหมาตัวหนึ่งชนแขนกู
เออใครวะ
ไม่รู้ว่าตอนมหนึ่ง
ไม่ไม่นั่นกูจำได้ว่ามีพันโลง
อืม หืม
มีพันโลงเข้ามาใหม่ มันปสาม
แล้วแล้ว เออ อันนี้มหนึ่งกูประถมไม่ระบุด้วยเหี้ยอันนี้ไม่ปสามสรุปมึงจะเล่าอะไรกันแน่นี่
ไม่มสามตรงสกลล่ามึงจำได้ปะ
อ่า
ไอ้ตรงไอ้โรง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 ครัวที่อยู่ตรงแถวโรง
จำได้
อ่าอ่าจำได้
รถอ่ะ
กูจำ
เออ
จำได้เอออ๋อเออใช่
ได้
กูสั่งราดหน้า
อืม
กูถือมามีหมาตัวนึงชนแขนกูปลื้ด
แล้วก็ลาดแขนมึงแทน
มึงจำฉากนะครับได้ไหมแบบ
ใช่ใช่ไอ้ตรงที่แบบ
ไอ้เหี้ยกูทำแบบนี้ใส่ป้าป้าเจ้าของร้านป้าป้ากูป้าปุ๊บกูหันมาแปลง ป้าเขามาที่เอามือมาที่เอามือมาที่หนู มือกูสั่นที่หายกูโคตรร้อนเลย
แล้วให้สุกตรงไหน
โดยการที่ป้าเอาว่านหางจระเข้มาถูถูถู
อ๋อ
จนกูบอกว่า หน้ากูแบบว่าโอ้โห
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย แล้วก็ป้าเหรอนี่เลยหนูราดหน้าอีกถ้วยหนึ่งป้าไม่คิดเลยนะ
อืม
ฮะ แล้วมึงคิดดูกูกินข้างไหนกูกินข้างนี้ข้างนี้กูทำแบบนี้
เดี๋ยวทำ เออ อ๋อ
พอลมอยู่บนหัวไอ้เหี้ย
อ๋อ
คิดสภาพมีคนถาม
ชีวิต
เป็นเหี้ย
ไม่คือเขาก็คิดว่าแบบ นอนจริงด้วย
ถามเหรอ
เออถามดิ
แต่ว่าคือปัญหาคือ กูว่านี่คือภารกิจนะแต่คือไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อันนี้คือไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรมันไม่ใช่คือใครใครให้มึงมาคุยเล่นกับพวกกูอย่างนี้
เอ้ย
ไม่มีไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยตั้งแต่มึงจะกลับสักทีวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโบเฮ้ยมันเชิญเรากลับแล้วไป
เอ๊ะมันเชิญเรากลับแล้วไปกลับบ้านแล้วไป
ไปไปไปกลับกลับมุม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 ไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวชนชนชนหมัดกันชนหมัดกัน
อ๋อโอเค
ชนหมัดกัน
สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของเรา
สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ
อ๋อ
เออ
ไปไกลๆก่อนดิ
เออ
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกโบถอยหลังไปอีก
ชัดเลย
ไอ้เหี้ย โอ้กูต้องเชิญมึงกลับเองด้วย
ไปแล้ว ไม่ใช่ไปเก็บแก้วน้ำด้วย ไป
ฝากเก็บด้วยนะ
ไปพลทหารน้อยเข้าไปกวนมันต่อ
ไม่ คอนเทนต์ของเราวันนี้เดี๋ยวไปที่มีแสงสว่างก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสรุป
โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปข้างล่าง
ค่อย โอเคเป็นยังไงวันนี้
โอ้วันนี้
มีความสุขไหม
โคตรเลย
โคตรดีไหนบอกคอนเซ็ปต์วันนี้ดิเฮียปั่นเพื่อนด้วยได้เงินด้วยเฮีย
ได้ทั้งขวัญเพื่อนได้ทั้งความสุขได้ทั้งเงิน
โคตรคุ้ม
งานนี้สบาย
เฮ้ยแต่จริงๆคือเราก็มีเป้าหมายนะเป้าหมายไว้ชัดเจนเลย คือเราไปบ้านเขาใช่ไหมเขาเป็นแขกเว้ยอันดับแรกเขาต้องต้อนรับเราเขาต้องเอาอาหารให้เรา
ใช่ นั่นแหละ
ที่สำคัญเขาต้องเรียนเชิญเรากลับด้วยตัวเองเว้ย
นั่นแหละ
เออ
มารยาทสำคัญหมด
จะทำการ toxic ใส่มันเต็มที่เลย
อ๋อ
เราจะ toxic มันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคนส้นตีนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนให้มันอะรู้สึกว่าอ่าพวกเราสองคนอะเป็นส่วนเกินของชีวิตแล้ว
Yeah. อ่า
การเป็นแขก การเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
เออ
มีคนมาบ้านต้องเอาน้ำท่ามาต้อนรับเย้
ขอให้เจ้าบ้านจงเจริญอู้
ต้องให้เจ้าบ้านจงเจริญปิดคลิปได้เลยนะครับ
ปิดคลิปช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่พูดยืดเยื้อ